ผมก็กลับมาอีกครั้งสำหรับช่องของผมนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยผมจะมาสอนการทำงานของ mod custom npc นะครับ มี comment บอกว่าให้ผมสอนทำให้มันแจกของต่อหนึ่ง ID ได้หรือเปล่าครับพี่ ก็บอกเลยว่าครับว่าทำได้นะครับ ก็มาดูวิธีการทำกัน ซึ่งมันง่ายมากๆนะครับ คุณทำได้แน่นอนหนึ่งอันดับแรกหยิบจอบขึ้นมานะครับ แล้วก็นำสิ่งของที่อยากจะแจกออกมาหนึ่งอย่าง เช่นแอปเปิลทองนะครับ จากนั้นก็ลองหาพื้นที่ดีๆสักที่หนึ่งนะครับ ที่จะเป็นแจกของผมเอามาตรงนี้แล้วกันผมเอาตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ คลิกขวาลงไปนะครับ คลิกขวาลงไปที่พื้นนะครับ แล้วก็มาตรงคำว่า advanced นะครับผมมาตรงคำว่า no job ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนไปเป็นคำว่าitem give นะครับผม จากนั้นก็กด edit นะครับ จากนั้นก็มาตรงคำว่า timer นะครับ เขียนว่า give only one ประมาณนี้นะครับ ให้เฉพาะหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ จากนั้นก็ใส่ golden apple ลงไปนะครับ แบบนี้ จากนั้นก็ตรงนี้คือข้อความนะครับที่มันจะบอกกับผู้เล่นนะครับว่า สิ่งว่าอะไรนะครับ ก็เขียนไปว่า อ๋อแจกของนะครับผมแจกของให้แค่ครั้งเดียวนะ แจกของให้แค่ครั้งเดียวนะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอตั้งแป้นผมใหม่ทีนะมันเตี้ยเกินไปนะครับ จากนั้นก็กด ขอไหนก็ขออธิบายก่อนแล้วกันนะครับ ตรงนี้คือ random item นะครับ ก็คือการสุ่ม item เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็คือให้1ครั้งเท่านั้น ตรงนี้คือให้เป็นวันนะครับ อันนี้ให้เป็นเวลานะครับ ก็เป็นแค่ครั้งเดียวต่อ1คนนะครับ ซึ่ง1คนก็จะได้แค่1ครั้งเท่านั้นนะครับ เมื่อเราเสร็จแล้วก็ลองถอยมานะครับ แล้วก็ลองเข้าไปดูใหม่นะครับ โอเค ผมก็จะได้ตัวแจกของมาแบบนี้นะครับ แล้วก็เดินเข้าไปใกล้ๆดูนะครับ จะเอตัวเอง ได้แล้วนะครับ แจกของแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้แค่ครั้งเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็1ครั้งก็1 ID ประมาณนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่อยากเปลี่ยนนะครับ ผมให้มันเป็นแบบว่าแจกของได้หลายครั้งก็เปลี่ยนนะครับ เป็นคำว่า time นะครับ แล้วก็ใส่ cooldown ลงไปด้วยนะครับ แบบนี้นะ ตรงเนี้ยนะครับ เปลี่ยนเป็นคำว่า time แล้วก็ใส่ cooldown ลงไปว่าจะให้มัน cooldown น่าจะเป็นนาทีนะ น่าจะ10นาทีประมาณนี้นะครับ อันนี้คืออะไรไม่รู้นะครับ ไม่ได้ทำนะฮะ <laughs> โอเค ประมาณนี้นะครับ ซึ่งง่ายมากนะครับ โอเค ก็คือจบแล้ว แต่ว่าใครอยากจะนั่งฟังอีกนิดหนึ่งก็ยังดีนะครับ ก็ดีนะครับ ผมก็จะบอกว่าที่ผ่านมาไม่ได้ลงคลิปเพราะว่าผมหลายอย่างนะครับ คือผมติดการไลฟ์สด คือไปเป็นทีมงาน stream อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ไป stream ตามที่ต่างๆอะไรประมาณนี้นะครับ ทั้งงานของมหาลัยแล้วก็งานของข้างนอกประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ผมว่าเอาตัวเองไปอยู่หอแล้ว แล้วหอผมเสียงดังไม่ได้ เพราะว่าผมเกรงใจข้างห้องเวลาผมจัดคลิปเนี่ย เวลา จัดคลิปตอนคืนเงี้ย ผมเกรงใจข้างห้องเวลาแบบว่าข้างห้องเขาจะนอนอะไรเงี้ย คือเขาเหนื่อยทั้งวันหรือว่าเขาอยากทำอะไรของเขาเนี่ยนะ ผมก็เลยไม่กล้าที่จะอัดคลิปอยู่หอก็เลยไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับ ก็คือ Minecraft 100 วันยังไม่เสร็จนะครับ ทำมาประมาณ2เดือนครึ่งแล้วยังไม่เสร็จเลยนะครับ ก็ <laughs> ขอเวลาอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ comment ให้ผมมีกำลังใจด้วยนะครับ เพราะว่าถึงแม้อาจจะลง ถึงแม้ว่าอาจจะลงคลิปนานหน่อยเนี่ยนานๆทีลงอะไรเงี้ยแต่ก็เนี่ยผมยังทำอยู่นะครับยังทำอยู่เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อไปละบ๊ายบาย